กับ เม่
ถ่ายมองกล้องมา
ลุงพันธุ์กับเม่
นี่ครับวันนี้ได้กิจกรรมผมจะเอารางวัลกลับบ้าน
มา ลุงพันธุ์กับเม่
ไปให้ภรรยาผม
ได้ยัง ป้าไทยบ้านกับป้าดาจับคู่ไปเลยจับคู่ไปเลยยืนหันหน้าเข้าหากันเลยยืนแบบนี้ยืนแบบนี้ ยืนแบบนี้นี่อย่างนี้เลยอย่างนี้เลย
จันหอม
ป้าไทยบ้านอยู่นี่ไปได้นั่น จับคู่จับคู่ จับคู่หันหน้าเข้าหากันจับคู่เหมือนพี่ที่ยืนอ่ะ ดู
ยืนอย่างนี้
กล้องขยับไปอีกกล้องขยับไปอีก
ดู กล้องกล้องนี้กล้องนี้
จับคู่
ไอ้เช็ดไปตามคู่เจ้ามาดิไลฟ์สดอยู่
ทุกคนสามารถไลฟ์สดได้นะสุเทพก็ไลฟ์สดอยู่ก็มาได้นะ
เราก็ไลฟ์ได้ใช่ไหมเราไลฟ์
เดี๋ยวถ้าหมากัดกัน ป้าว่าอารมณ์เปรี้ยวเพราะว่ามันจะ สองทางแล้ว
ครับครับกิจกรรมเราเริ่มขึ้นแล้วครับ
นานๆมาทีไง
ไม่อยากเชื่อว่ากิจกรรมเราเริ่มขึ้นนะครับ FC ท่านครับ
มันจะได้ไม่กัดกันนะเก็บไว้ก่อน
พี่สมรหันหน้ามาหน่อย
เก็บก่อนไป
เฮ้ย เพื่อนป่ะไม่ได้เปลี่ยนเสื้อ
ที่ไหนแล้วเนี่ย
เพื่อนเปล่า
ลุงจิมมี่กับพี่ชัย
มา
ไปยืนแถวเร็วเรียงแถวเร็วเร็วเร็ว
นี่อยู่บ่
อ้าว บาทสมอนมันได้ก่อนเนี่ย
ป้าทำไมเรียก
มาไป
ถูกคู่จังเลย
เอามา
โอ้ย
มึงจะหน่อยสิเอลออนซ้ำไหนเดี๋ยว อย่างได้ไปโอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ้า
โอ้ยไม่อย่าง
เติม
แกงอย่างครับอยู่ฝั่งนู้นอยู่ฝั่งนู้นยืนแบบนี้
นะ ฝั่งนี้
ใครแล้วเนี่ยเหลือใครอีก ลุงพันธุ์กับแม่
เหลือ
เอาเปอร์เซ็นต์ให้ลุงจิมบ่ครับ
อะไรแล้ว ตอนแรกว่าจะเอาที่คุณยูโรตอนแรกเพราะว่ารถน้ำสังกันแล้วว่างั้น
กลับมาแล้วครับ หากันได้ครับไปตามเทปหน่อย
สปานเป็น ไปไหนหนัว
ตาปาน
สปานไปตามสุเทพไปหน่อย
ตามเทปหน่อย
ป้าหนิงยาชินะคะ
อย่าที่
มาดูสมรคู่กับใคร
ออกไงไหนเก็บของออกไงไหนหมดเวลา ออกไงไหนเก็บของ
แม่ตั้งแต่ลงคลิปเลยมันบ่ มันบ่ลงเหรอ
คลิปนี้ก็ครับท่านนะครับ
อ๋อถ้าย้อนไปแล้วตั้งขึ้นไล่เลย
ผู้พิชิตล่ะ
กุมภาวันวาเลนไทน์
เพี้ยนยังบ่ได้มา
ครับเพี้ยน
สาวปานกับแม่บุญถินนะคะ
ดูสมรคู่กับใคร
นั่นไงแม่มันถิ่น
ไงเกมนะครับโอ้โห เดี๋ยวผมยัง ขอให้เป็นขนมจีนสัก10 โลนะฮะให้ผมตักป้อนลุงจิมอย่างเงี้ยครับ ผมเป็นคนตัก
โอเคครับคลิปนี้ไว้ประมาณนี้
ผมกรอบมากเดียวนะ
นะครับรอเกมรอเกม
เอาลุงพันไปไหนลุงพัน
อ่ะหัน
เปิดเพลงลุงพัน
นู่นครับ
ไปทางไหนหันไปทางไหน
ได้ไปยัง
นู่นนู่นนู่น
หันไปทางไหนเขาหันไปทางไหนนี่
ลุงพันธุ์กับน้องเมฆ
ลุงพันครับเปิดเพลงเจ้าเนี่ย ถ้าบ่
โอ้มาเป็นหยังมาเป็นหยังมาเป็นหน้าไรสดจังเปิดไรสดจังเปิด
สมรคู่กับใคร
ครบยังครบยัง เปลี่ยนเอากล้องไปข้างๆอย่างนี้ข้างๆอย่างนี้ข้างๆอย่างนี้เขาจะเดินยาวมาอย่างนี้
อ๋อ อ๋องั้นเราอยู่ข้างๆเนาะ เอออ่ะ นี่ตรงนี้ตรงนี้กล้องอยู่ตรงนี้
ตุยอกใครอ่ะ ตรงมาอย่างยืน
ยายสมอนกล้องมาทางนี้
เดี๋ยวมันก็ข้ามก่อนแล้วไม่แย่ไข่มดแดงไปเลยล่ะ
กล้องอยู่ทิศทางเดียวกัน
อ่ะ ยืน
ทางนี้ทางนี้
เอาไปข้างข้างข้างๆเฮ้ย บอกยากจะเนาะผู้เฒ่าเลยเนาะ โอ้โห อ่ะย่าหนิงย่าชี้ยืนให้ตรงกันอยู่ใช่หรอ
สวัสดีค่ะสวัสดี FC ช่องแอนแฟมิลี่นะคะเริ่มแล้วนะคะ
ตั้งไว้กล้องมาตั้งไว้
ยายสมอนนี่นี่นี่
ฮะขาสั่นก็ตั้งไว้ต้องไว้เอาขาสั่น
เออ
บัวไทยต้อง12 นาทีเลยตัวบัวไทย
นี่เด้ออยู่เรียงกันเด้ออยู่เรียงกัน
โคตรโพ่ อ่ะย่าหนิงมาเลยแม่
ไหนยืนตรงไหน
อันแถวทุกเจ้ามันคือกลางออกกลางออกเถอะนี่โพดโพ่เนี่ยคือจังไงสมัยเป็นเด็กหน่อยคือจังว่าอันเน่นๆเนาะเท่ามาเท่ามากลางออกกลางออกเนาะ
เดี๋ยวตรงมาเดี๋ยว
มันยากโอ้ยบ้า โพดโพ่แล้วจักพูแล้วบ้านี่ พี่ทีกับทัพภูไปแล้วป้าจันหอมกับป้าสมร
จ้า
อยู่ใส่ล่ะ
นี่จ้าป้า
ไปยืนฝ่อขากล่องนี่ล่ะมาแล้วมันสิคำนี่
เอามาทางนี้ทางนี้
ทำไมเห็ดใบโม่ว่าแดดห่อย่านดำ
ทางนี้เอากล้องมาทางนี้เดี๋ยวก็จะเดิน
ย่านดำย่านดำนะคะ
เอามา มา แม่คู่กับลุงพันธุ์
เออ
มาโนไม่มาข้อไปยังเหลือชิดกับสุเทพ สุเทพไลฟ์สดอยู่เออทำไมสุเทพเออน้ำหัวทำไม
ถ่ายคลิปแป๊บก่อนนะคะ
ฮะ เออเอาไปแล้ว ครบไปยังเนี่ย1 2 3 4 5 6 7อ้าวอ้อคะแนนมา ไม่แก้ เฮ้ยตัวมาหาเมียมาได้เลยเฮ้ยมาพิษมือแล้วตัวเนี่ย
กิจกรรมเริ่ม
อ่ะเหลือแค่สุเทพใช่ไหม
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนแฟมิลี่นะคะ
แอซิดไปน้ำผัวมาแล้ว
เอาไปอยู่
ฮะ สร้างว่า อ่ะ มันคงได้แหละเพราะว่ามันมีไม้แย่แค่มดแดงอยู่ไม้เดียวไปเลี้ยงแถวผ่าเลยซื้อ
อ๋อ
แย่ไว้อย่าเพิ่งเปิดนะ แม่แล้ว
แย่ไข่มดแดง
แอดมิน
แย่ไข่มดแดง
ใครที่ยังไม่ได้เก็บแอดมา
แย่ไข่มดแดง FC
ก่อนจะแย่ไข่มดแดง
ดูใครเป็นใครเด้อจ้ะ
ก่อนแย่ไข่มดแดงต้องกินปลาเส้นให้ เส้นแรก กัด กัดคนละเส้น กินไปเรื่อยๆห้ามล่วงนะ
โอ้โอ้โอ้
เอาเส้นเดียวก็พอ มันเปลือง
สวัสดีค่ะ FC ช่องแอนแฟมิลี่นะคะ เริ่มแล้วกิจกรรมแรกนะคะ กิจกรรมเริ่มแล้วนะคะ FC
ถือไว้ก่อนนะ
กิจกรรมเริ่มแล้ว
ไข่มดแดง
พอจะเตรียมคิวค่อยนั่นนะค่อยกินถือไว้ก่อนให้ถือไว้ความเค็มของมือมันซึมซับก่อน
สวัสดีครับคุณทุกคนคุณจอยสวัสดีค่ะ
อ้าว ข้าฟังอะไรเมื่อกี้
อิปุตะชาแน
เอามาคู่แรกเข้ามา
ของยายสมอนแกอยู่นู่นยาย
คู่แรกเข้ามาคู่แรกเข้ามาพี่นาที
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วคู่แรกไปแล้ว
กัดคนละส้น
ไปแล้วนะคะคู่แรกไป
เอาใจ ให้มันได้8 นาที 10 วิหรือ5 วิก็กด stop แล้วก็เอาใหม่
คลิป
โอ้ยเอาทั้งงานเลยเหรอ
เดี๋ยวนี้นี่นี่เดี๋ยวนี้นี่อย่า
เขาไปหมดแล้วเหรอ
ทางเดินนะอย่าทางเดินนะ ให้ป้าอยู่บนย่าคนเดียวไอ้ชิด คือต้องเบรกมาเท่านั้น เอาละโฆษณาขั้นหรือยังเนี่ยมัน
พร้อมกับแยงไข่มดแดงของ
คู่แรก
อยู่ข้างบนต้นไม้
ตายตายตายเด้อปาก
เป็นกันหมด
ผมกับลุงจีนพี่น้องเอ้ย
กันเหรอ
ผมจะให้พ่อปีนต้นไม้ให้ผมมีดอก
เปิดเพลงไหม
เดี๋ยวจะกินยังไงเนี่ย
กินเข้าไปเรื่อยๆจนจูบปากกัน
ยังครับ
แป้งมายัง
วันนี้จะคุยกันรู้เรื่องไหมพี่นาที
ตาถึงกันแล้วกัดติดเลย
ไอ้เหี้ยพริก
เอาช้าๆเอา
ดึง
แล้วไม่เอาแบบดูดดื่มเราค่อยๆมองตากันสิ
ได้แล้วได้แล้วไม่เป็นไรไม่ผ่านไม่ผ่าน
ไม่ผ่านนะ
ถอย ถอยอ่ะ
เดี๋ยวกูต่อยเองเดี๋ยวก่อน
เลือกเอาเลือกเอา
มีคาถาไหม เอาแล้วลงคาถาแล้ว
สำหรับคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์สมร ชาแนลด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ